บอกแบบว่าตดไปป๊อดแล้วบางครั้งขับรถไปก็ แง่นตู้แบบป๊อดอย่างเงี้ยมันมันใช้แบบอะไร มันไม่ไหวอะไรเงี้ย หนึ่งมันบอกว่าอะไรวะเป็นเป็นผู้ผมบอกว่าเป็นผู้หญิงอะไม่สมควรจะมาตดมันไม่ดูไม่ดี
อ่าแล้วไงต่อ
มันมันก็บอกมันก็บอกว่าอะไรแล้วผู้หญิงแล้วผู้หญิงไม่มีรูตูดหรือไงอะไรเงี้ยแล้วมันมันกำลังกินข้าวเนี่ยตดเนี่ยมันสมควรไหมล่ะทนายผมจะฟ้องผมจะหย่าแล้วมันไม่ไหวแล้วแม่งมันผมไม่ได้เรื่องตดเรื่องอะไรเงี้ยมันมัน
แยกแยกบ้านกันอยู่กันได้ไหมครับ
มันมันไม่ได้มันโหมันมันมันผูกมาตรงทะเบียนสมรสเนี่ยแหละไม่น่าไปจดทะเบียนสมรสกับมันเลย
มันปัญหาเนี่ยผมมองว่าฟ้องยากครับคุณลงไปถามศาลดูว่าตดใส่หน้าแบบนี้ฟ้องหย่าได้ไหมถามหัวหน้าศาลมาเลยไปปรึกษาที่ศาลเลย
แล้วมันก็ไม่เลิก มันก็ไม่เลิกกับผมด้วยแล้วผมจะทำยังไงอ่ะ
ถ้าปัญหาตามข้อกฎหมายมันอ่อนแอมากครับสภาพเนี้ย
ถ้าเป็นทนายทนายรับได้ป่ะกินข้าวอยู่ตดป๊อดป๊อด
ถ้าเป็นผมตดใส่หน้าผมขี้ใส่หน้าล่ะครับผม
โอ้ยเราก็ไม่กล้าทำอย่างนั้นเราเราก็
อันนั้นมันพี่ครับไม่ใช่ผมฮะ
มันไม่ใช่มันมันคือเรา sensitive กับเรื่องแบบนี้ก็จะบัตรทนายเรา sensitive เรารับไม่ได้
ผมไม่เข้าใจครับผมไม่เข้าใจครับผมไม่เหมือนกันกับพี่ฮะ
คือถ้าเป็นผู้ชายตดมันก็ยังไม่น่าเกลียดใช่ปะ
มันน่าเกลียดเหมือนกันทั้งคู่แหละครับ
เป็นผู้หญิง ไม่ใช่เป็นผู้หญิงก็ต้องเออรักอะไรตามมารยาทผู้หญิงไทยหน่อยนะ
อ่ะไม่รู้ครับมันไม่เหมือนกันครับผม
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วทนายทนายก็บอกว่าฟ้องหย่าไม่ได้อีกเราก็จะทำยังไงเนี่ยก็ไม่เลิกกันหรอกแล้วไม่มีวิธีไหนเลยเรากฎหมายกฎหมายเราอยากจะหย่าไปเลยรู้แล้วรู้แล้วมัน เรารับไม่ได้เราก็บอกว่าเราไม่ชอบไอ้เรื่องแบบนี้ไอ้เรื่องโต๊ะเปิดแต่เป็นมันสนิทเกินอ่ะ
ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ค่ะกลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืนเลยหลังจากที่ทางด้านทนายพัฒน์ค่ะได้ออกมาโพสต์คลิปในช่อง TikTok ของตนเองค่ะหลังจากที่มีฝ่ายสามีโทรมาขอคำปรึกษาค่ะว่าอยากจะหย่ากับภรรยาเหลือเกินเนื่องจากว่าภรรยาตดใส่ขณะที่กำลังกินข้าวด้วยกันอยู่ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยรับไม่ได้เลยค่ะหลังจากที่ภรรยาตดใส่ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาคบกันมาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนแต่ก่อนหน้านี้เองฝ่ายเมียเนี่ยไม่เคยตดใส่เขาเลยจนปัจจุบันบอกว่าขับรถก็ตดกินข้าวก็ตดซึ่งเขาบอกว่าเขารับไม่ได้มากๆเป็นผู้หญิงยิงเรือเป็นสาวเป็นแซ่เป็นนางเนี่ยทำไมถึงมาตดใส่เขาแบบนี้เขาอยากจะหย่ามากๆซึ่งฝ่ายสามีค่ะก็มีการถามกับทนายว่าเรื่องนี้เนี่ยสามารถฟ้องหย่าได้ไหมซึ่งทนายพัฒน์ค่ะก็บอกว่าเขาก็บอกตรงๆว่ามูลเหตุมันไม่เพียงพอให้ฟ้องหย่าค่ะพร้อมกันทนายพัฒน์ค่ะยังช่วยพยายามไกล่เกลี่ยว่าทนมาแล้ว หกเจ็ด ปีเนี่ยก็ทนอีกสักนิดได้ไหมหรือถ้าทนไม่ได้จริงๆลองแยกกันอยู่ดูเผื่อจะได้ไม่ต้องมานั่งตดใส่กันแบบนี้ซึ่งฝ่ายชายก็บอกว่าไม่เอายังไงก็ไม่เอายังไงก็จะเลิกเพราะว่ารับไม่ได้พร้อมกับตัดพ้อว่าไม่น่าแต่งงานด้วยเลยตั้งแต่แรกไม่น่ามาจดทะเบียนสมรสด้วยเลยทำไมตอนยังไม่แต่งงานเนี่ยไม่มาตดใส่เขาแบบนี้ซึ่งต้องบอกว่าระหว่างที่ทางด้านทนายเขานั่งฟังคนนี้เล่าไปด้วยเนี่ยเขาก็กุมขมับไปด้วยเครียดไปด้วยหน้านิ้วคิ้วขมวดกันเลยทีเดียวค่ะและก็ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ทนายเนี่ยเจอเรื่องแบบนี้ค่ะหลังจากที่ทางด้านทนายพัฒน์ลงก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ค่ะกลายเป็นไวรัลจริงๆเพราะมีคนเข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์กด save กดแชร์กันเป็นจำนวนมากซึ่ง top comment ของคลิปนี้ค่ะก็บอกว่าน่าจะอยากเลิกเพราะเบื่อเมียไม่ใช่เพราะเรื่องตดอย่างแน่น นอน
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว